أهلا أهلا رمضان، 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 أهلا أهلا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่บรรดาพี่น้องที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ พี่น้องครับรายการตะเวนรอมฎอนในต่างแดนนะครับกลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับรายการของเราจะพาพี่น้องไปทำความรู้จักนะครับมุสลิมในทั่วโลกนะครับที่อยู่ในประเทศต่างๆนะครับเราไล่เรียงกันมานะครับจากทวีปแอฟริกาทวีปยุโรปนะครับตอนนี้เราอยู่ใน ตะวันออกกลางนะครับและวันนี้เป็นคิวของประเทศที่มีความสำคัญนะครับอย่างมากนะครับเป็นประเทศที่ มุสลิมเนี่ยนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยนะก็ จะเดินทางนะครับไปประกอบพิธีฮัจญ์หรืออุมเราะห์นะครับผมบอกแบบนี้พี่น้องก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าประเทศที่เราจะนำเสนอกับพี่น้องนั่นก็คือประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับมีวิทยากรนะครับที่จะให้ความรู้กับพี่น้องนะครับพบกับท่านอาจารย์มนัสมัสอูดีครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียะนามุฮัมมัด อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อาจารย์วันนี้เราอยู่ในประเทศที่พี่น้องคุ้นเคยนะเพราะว่า
อยู่ในคาบสมุทรอาหรับ
อืม
หรือเขาเรียกว่าชิบฮุนยะซีเราะตุนอาระบียะ
ใหญ่สุดป่ะอาจารย์
ประเทศที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
รองลงมาจากประเทศแอลจีเรีย ประเทศอิสลามที่ใหญ่ที่สุดรองลงมาจากประเทศแอลจีเรียเป็นประเทศอาหรับนะครับ
อืม อืม
คนอาหรับ
อืม
อยู่ในตะวันออกกลางนะครับ
อ่ะเราเริ่มที่ธงชาตินะครับพี่น้อง
ธงชาติครับธงชาติ
ธงชาติ
สีเขียวๆนะครับ
อืม
มีกะลิมอชาฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์ แล้วก็เป็นรูปดาบ นะครับ สีพื้นสีเขียวตัวอักษรสีขาว
อืม
เขียนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
อืม
ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ นะครับ
ครับ
เอามาดูพื้นที่แผนที่นะครับ เป็นประเทศที่ติด ทะเลแดง แล้วก็ ติดอ่าวเปอร์เซีย บางส่วนนะครับ ทิศเหนือ
ครับ
ติดกับอิรักนะครับ เลื่อนลงมาตะวันออกเฉียงเหนือก็ติดกับอ่าวเปอร์เซียนะครับสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินนะครับ
ติดกับคูเวตด้วยอาจารย์
ติดคูเวตติดติด
เนี่ยคูเวต
ติดคูเวตติดอ่าวเปอร์เซียนะครับ
อ่าวเปอร์เซียแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกาตาร์
ก็มาติด กาตาร์
อืม
ติดกับกาตาร์นะครับแล้วก็มาติดกับ ยู เอ อี นะครับ แล้วก็ มาติด
โอมาน
ทางตะวันออกเฉียงใต้มาติดโอมานติดเยเมน
ตอนใต้อยู่เยเมน
เยเมนนะครับ
แล้วก็ฝั่งนี้ทะเลแดงทั้งหมดเลย
ส่วนตะวันตก
ครับ
ติดทะเลแดงเฉียงเหนือก็ตกเฉียงใต้ก็ติดทะเลแดงส่วนทางเหนือติดจอร์แดนหรือโอมาน นะครับ
อืม
โอมานหรือจอร์แดน นะครับ
อืม
พื้นแผ่นดินตรงนี้นะครับ ถ้ามองทางด้านยุทธศาสตร์เป็นจุดศูนย์กลางของโลกเลยนะครับ
อืม
มองจากดาวเทียมลงมาเนี่ย ที่กะบาเนี่ย เป็นจุดศูนย์กลางของโลก
ครับ อืม
ที่นี่มีสถานที่สำคัญเยอะแยะ
อืม
มากมายนะครับ
อาจารย์ดูดูเมืองที่นิดนึงนะในแผนที่เนี่ยมีเขียนด้วยนะครับอย่างเอ่อมักกะก็อยู่ตรงเนี้ย
มักกะนะครับ
อ่าส่วนเจดดา
เจดดานะครับ
นี่เป็นเป็นเมืองที่เป็นเมืองท่านะครับเพราะว่าติดกับทะเลแดง
ครับ
แล้วก็มาดีนะห์ก็อยู่ห่างไป นะทางเนี้ย นะอาจารย์
นะครับมักกะ ถ้าหากเราเรียนประวัติศาสตร์เราจะรู้เลยว่าเป็นแผ่นดินที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นถือกำเนิด
ส่วนกรุงริยาดอยู่นี่ ครับ
สิบปี เป็น
อืม
คนธรรมดาทำมาหากินประกอบอาชีพ
ครับ อืม
ทำการค้าเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ไม่ได้เรียนหนังสือ
ครับ
พออายุได้สี่สิบ ก็ได้รับการ แต่งตั้ง จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เป็นศาสดาท่านสุดท้ายเป็นนบีท่านสุดท้ายเป็นรอซูลท่านสุดท้าย ท่านนั้นได้ฉายานามว่าคอตะมันนบียีนคือนบีท่านสุดท้าย เผยแพร่อยู่ที่นั่นสิบสามปี
อืม
ต้องต้องอดทน ฟันฝ่าอุปสรรค จนกระทั่ง อัลลอฮ์ได้ให้ ของขวัญจากฟากฟ้า ได้ไปอิสราอิสราและเมียรอด และหลังจากนั้นก็ ให้ไปตั้งเมืองใหม่ เมืองเมืองนี้เขาเรียกว่าเมืองมะดีนะห์
อืม
ไป
สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์เขาเรียกยัสริบ
ยัสริบ
อืมตอน
มีชาวชาวชาวอาหรับอาศัยอยู่ที่นั่น
อืม
เอากับคอจรอดแต่ก็ทะเลาะกันเบาะแว้งกันตีกัน
อืม
ยิวก็อยู่ด้วย
ครับ
แต่หลังจากนั้น มีชนชาว
อืม
ยัสริบ เลื่อมใสในอิสลาม
อืม
ก็เชิญชวนท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นให้เดินทางไปที่ยัสริบ ไปตั้งเมือง ไปสร้างเมืองสร้างประเทศ
ครับ
อิสลามนั้นได้กระจรกระจายออกจากนครมะดีนะห์
ครับ
ตั้งแต่ยุคท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งมาถึงเรา
อืม
เพราะฉะนั้นอิสลามนั้นมาจากมักกะฮ์
อืม
แล้วก็ มาเปล่งปลั่งหรือมา กระจัดกระจายหรือมาออกมามาฉายรัศมีณ
ครับ
ที่นครมะดีนะห์
อืม
เพราะฉะนั้น มัสยิดสองมัสยิดนี้ มัสยิด ที่มักกะฮ์ ก็มีมัสยิดหนึ่งก็คือมัสยิดฮารอม แล้วก็มัสยิดที่มะดีนะห์ ซึ่งเป็นมัสยิดที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สร้าง ก็อยู่ที่ประเทศนี้ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าผู้ใดที่ละหมาด
ครับ
ที่มัสยิดฮารอม
อ่า
หนึ่งวะกะตูเท่ากับหนึ่งแสนครั้ง
อืม
ผู้ใดที่ละหมาดที่มัสยิดนบี
ครับ
คือมัสยิดที่มะดีนะห์เนี่ย หนึ่งวะกะตูเท่ากับ หนึ่งพัน ครั้ง
อืม
และผู้ใดที่ละหมาดที่มัสยิดอักซอ เท่ากับละหมาดห้าร้อยครั้งนี่คือความประเสริฐ นะครับความประเสริฐของนครมักกะฮ์
ครับ
พี่น้องครับ แน่นอนเหลือเกินทุกประเทศจะต้องมีผู้ปกครอง แต่ผู้ปกครองที่ประเทศนี้นั้น เขาใช้คำขึ้นต้นว่า คอดิมุนฮารอมัย
อืม
คอดิมุนฮารอมัยก็คือผู้รับใช้ฮารอมทั้งสอง
อืม
ผู้ดูแลฮารอมทั้งสองก็คือมักกะกับมะดีนะห์
อืม
นะฮะเพราะว่าทั้งสองที่เนี่ย แต่ละปี ทั้งฮัจญ์ก็ดี จำนวนไม่ต่ำจาก สามสี่ ล้านคน แล้วก็อุมเราะห์
ครับ
ตลอดทั้งปี
อืม
ช่วงรอมฎอนก็มีช่วงก่อนรอมฎอนก็มี
อืม
ช่วงฤดูร้อนก็มีฤดูหนาวก็มีทุกๆฤดูเรียกว่า กะบะห์ ไม่มีวันหยุดสำหรับการตอวาฟสุญูดภักดีทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์
อาจารย์คำ เอ่อ ท่านปัจจุบัน เอ่อ ท่านปัจจุบันเนี่ย มาลิก มาลิกซัลมานนะครับกษัตริย์ซัลมานเนี่ยนะครับ
อ่ากษัตริย์ เอ่อ
ก็ใช้คำว่ามาลิกนะนะ แต่ว่าเวลาเรียกท่านเนี่ย ก็จะตำแหน่ง
คอดิมุนคอดิมุคอดิมุน
คอดิมอืม
คอดิมฮารอมัยคือผู้รับใช้ฮารอมทั้งสองนะครับก็ชื่ออะไรมาลิกซัลมาน
อืม
อาลีซาอุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มาลิกซัลมานอาลีซาอุดนะครับ
อัสซาเบียก็คือท่านที่เจ็ดนะครับ
ท่านที่เจ็ดนะครับเนี่ยครับก็คือ
อืม
นี่ก็มาลิกเป็นคนปัจจุบันนะครับไอ้
คนปัจจุบันอาจารย์
มาลิกคนที่ที่ผ่านมานั้นก็ชื่อว่า
อับดุลลอฮ์
อับมาลิกอับดุลลอฮ์นะครับ
อ่ะ อันนี้ก็คือเขาจะใช้คำว่าวาลียุนอะห์
วาลีนะคือมงกุฎราชกุมาร
นะครับ นาอิบรออีสมัจลิส
หรือเบอร์สองนั่นเองใช่ไหมเบอร์สองก็คือ
อ่าใช่ครับ ซอฮิบสมูมาลิกี อามีร มุฮัมมัด บินนายิฟบิน
ชื่อมูฮัมหมัด
อับดุลอาซีซ อาลซออูด วาลียุนอะห์ วะนาอิบ
มงกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินนายิฟบินอับดุลอาซีซอาลีซาอุดนะครับ
อืมตำแหน่งของท่านก็คือเป็นวาลียุนอะห์ วาลียุนอะห์แปลว่าอะไรอาจารย์ ก็รองจากกษัตริย์
มง อ่ารองจากกษัตริย์ก็คือหมายเลขหนึ่งอะนะฮะ
อ่านาอิบรออีส มัจลิสวิซาเราะห์
รอง รองรองรองนายก นายกรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย
อืม อ่า แล้วก็เป็นเป็นเป็นรัฐมนตรีกระทรวง
วะซีรคอริยะ มหาดไทย
มหาดไทย ดาคิลียะห์กระทรวงมหาดไทย
มหาดไทยครับ
อืม <coughs> นี่คือเบอร์ เบอร์ เบอร์ เบอร์สองนะ รองจากมาลิกซัลมาน
อ่าครับลองมาครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งอาจารย์
อีกท่านหนึ่งก็นี่ยังเป็นคนหนุ่ม
ยังคนหนุ่มอยู่
อันนี้ครับ อันนี้มูฮัมหมัดบินซัลมาน บินอับดุลอาซิซอาลีซาอุด
อืม
อันนี้ก็วะลีวะลียุลอะห์กันนะครับ
วะลียุนนาอิบอัสซานี
เป็นคนที่สอง
อ่า
นะครับคนที่สองนะครับ
นะครับ แล้วก็เป็นวาซีรุดดิฟะด้วย
เป็นอะไรรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมกลาโหมครับ
กลาโหมโอ้โห
นี่ครับก็คือ
นี่เป็นลูกเลยอาจารย์
เป็นลูกซัลมาน
ลูกของกษัตริย์ซัลมานเลย
กษัตริย์ซัลมานครับลูกกษัตริย์ซัลมานครับ
นะแต่แต่เราเนี่ย ผม ผมสังเกตนิดนึงนะอาจารย์ ธรรมดาเนี่ย กษัตริย์ของซาอุดีเนี่ย หนวดเคราไม่ค่อยมี แต่คนเนี้ยเนี่ยไว้เคราด้วย
คนเข่งคนเอาจริงเอาจัง
นะ แล้วก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับมุฟตีคนปัจจุบันเนี่ย นะ อารุเชคเนี่ย
อายุไม่เยอะไม่เยอะครับ
เคร่งศาสนานะครับคนนี้
เข่งครับเข่งเข่ง เพราะว่าแผ่นดินฮารอมนั้น แขกบ้านแขกเมืองเต็มไปหมดนะฮะมาจากมากมายแล้วก็เป็นฮารอม
อืม
ที่จะต้องดูแลรักษาแน่นอนเหลือเกินจะต้องมีคนเข่งนะครับ
อืม
เรื่องครับอาณาจักรนี้นะครับในพื้นที่ของประเทศนี้นั้นประมาณสองล้าน ซึ่งแตกต่างกับปาเลสไตน์และเลบานอนเลยนะครับ อันนั้นเป็นพันอันนี้เป็นล้านนะครับ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตรนะครับ นะครับ ได้ก่อตั้งอาณาจักรนี้มาตั้งปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยราชวงศ์ซาอุดและในธรรมนูญนั้นรัฐธรรมนูญนั้น ได้จะได้บันทึกเอาไว้ว่า ราชวงศ์นี้ ราชวงศ์เดียวที่จะปกครอง ซาอุดีอาระเบีย สัญชาติคนซาอุดีนะครับ ประชากรทั้งหมด ยี่สิบแปดล้านเจ็ดแสนนะครับ มีคนคนอาหรับซาอุดีประมาณ ยี่สิบ ล้าน และที่เหลือก็คือ คนต่างชาติที่ได้รับสัญชาติอาหรับนะครับ ประเทศนี้เป็นประเทศที่ส่งน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ นี่ครับ ทะเลอ่าวเปอร์เซียติดกับอ่าวเปอร์เซียนะครับ
ถ้าในเมืองจิต
เมืองยิดดาแหละอ้าวเมืองสำคัญนะครับ
เมืองจิตนะ
เมืองสำคัญของประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับ เมืองสำคัญสำคัญนะครับ ก็มีเมืองริยาด นี่คือเมืองหลวง
เมืองหลวงนะอาจารย์
เมืองริยาดนะครับ
อ่าเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับเมืองกรุงริยาด
เมืองหลวงนะครับอันนี้อารยธรรมเก่าๆนะครับ
นี่กรุงริยาด
กรุงริยาดในเวลากลางคืนนะครับนี่เมืองหลวง
เจริญนะฮะเจริญ
เจริญมากครับประชากร มากพอสมควรนะครับเป็นเมืองหลวงของประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับ เอามักกะครับมักกะ
เมืองมักกะ
มักกะนี่เป็นเมืองสำคัญเมืองที่
ต้องหารูปนิดนึง
มุสลิมไปทำฮัจญ์นะครับนั่นรูป
นี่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 
อันนี้มักกะนี่พี่น้องที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์
โอ้โห
คงจะเห็นภาพนี้นะครับหออาซานนะครับมาซานะเสร็จแล้วมองลงไปกำลังขยับขยาย แผ่นดินฮารอมให้กว้างขึ้นเพื่อที่จะรองรับผู้ที่เดินทางมาประกอบพิธีฮัจญ์
อืม
แล้วก็ตรงดำๆนั่นก็คือกะบะห์ แล้วก็ลานตะวาฟนะครับลานตะวาฟ
อาจารย์เอ่อภูมิภูมิประเทศเนี่ยเป็นภูเขานะอาจารย์นะ
จริงๆแล้วนะเดิมๆตรงนี้นะฮะคือแอ่งกระทะ
แอ่งกระทะอืม
ที่ล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาและภูเขา
แต่เขาเขาสูงสูงทั้งนั้นเลย
อ่าเขาสูงๆนะมักกะเป็นแอ่งกระทะนะครับ
ครับ
เป็นแอ่งกระทะ แผนที่ตรงนี้ที่ณที่ตรงนี้นะครับ
อืม
ถ้าย้อนกลับไปในอดีตท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนำพระนางฮายัต
ครับ ครับ
กับลูกชาย
อิสมาอิล
นบีอิสมาอิลมาทิ้งไว้ที่เนี่ย
อืมซึ่งไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยครับมีแต่ภูเขาไม่มีมีแต่ภูเขาอย่างเดียว
น้ำก็ไม่มีนะ อืม
กับทะเลทราย
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ไม่ลงไม่ส่งลงด้วยนะ นั่งอยู่บนหลัง หลังล่อ
อืม อืม
หลังม้า
ครับ
แล้วก็จะกลับพระนางฮายัต ถาม ท่านนบีอิบรอฮีมว่า ท่านจะทิ้งฉันไว้ที่นี่กับลูก โดยที่ไม่มีอะไรเลยหรือไง
เด็ก แล้วก็ลูกไม่ได้โตใช่ไหมอาจารย์
ลูกยังเล็กอยู่
ยังเล็กอยู่เลยอืม
อ่า เพียงแค่อินทผลัมถุงหนึ่งกับน้ำ
อ๋อที่ทิ้งเอาไว้ให้
ที่ทิ้งเอาไว้ให้แล้วก็ไม่มีผู้คนเลยและท่านก็จะไปแล้วหรือ
อืม
นบีอิบรอฮีมไม่ตอบ จนกระทั่งพระนางฮายัตได้ถามนบีอิบรอฮีมว่า
ครับ
มันเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ใช่ไหม
อ๋อ
มันเป็นคำสั่งของพระเจ้าใช่ไหม
ครับ
นบีอิบรอฮีมยักหน้าใช่
อืม
นางก็ตอบว่าดูผู้ศรัทธาที่มีอีหม่านผู้หญิงที่มีอีหม่านในเมื่อพระองค์ออกคำสั่งใช้ท่านนำฉันและลูกมาทิ้งไว้ที่นี่
อืม ครับ
พระองค์คงจะไม่ทิ้งฉัน
อืม
คงจะไม่ทิ้งฉัน
อืม
แน่นอนนบีอิบรอฮีมก็ไป เสร็จแล้วนบีอิสมาอิลก็ หิวน้ำพระนางฮายัตก็วิ่งระหว่างซอฟากับมารวะเป็นที่มาของการทำฮัจญ์
อืมการสะแอ
ลูกกลหนึ่ง สะแอระหว่างซอฟากับมารวะนบีอิบรอฮีมก็นบีอิสมาอิลก็เอาเท้า จนกระทั่งน้ำพุ่งขึ้นมากลายเป็นบ่อน้ำซัมซัม
อืม
จึงเป็นที่มาของผู้คน มาขออาศัยอยู่
เพราะเวลาอาหรับเนี่ยนะครับเมื่อมีแหล่งน้ำเนี่ย
อ่า
แน่นอนเหลือเกินเขาก็จะมาเป็นที่พักของกองคาราวาน
อ่า ทุกอย่างครับ
พักดื่มน้ำนั้นกะพนัง <coughs> พนักงานก็เลยแลกกับอาหารนะนะ
นะครับ
เออเป็น
และอีกมุมมองหนึ่งก็คือ ที่ตรงเนี้ยที่กะบะหรือที่มักกะเนี่ย
ครับ อืม
ก่อนหน้านี้เป็นตลาดเป็นศูนย์กลางการค้า
อืม
ก่อนสมัยอิสลามนะศูนย์การค้าระหว่าง ชาม กับเยเมน
กับยามันอืม
ไปเหนือก็ไปชาม
ครับ
ลีอีลาฟิกุรอยชินอีลาฟิฮิมเลียละตัชชิตาอิวัสไซ
อืม
นะ
ทั้งชิตะแล้วก็ซอยก็คือในฤดูหนาวก็ฤดูร้อน
ไซ อ่าไปชาม แล้วก็ไปเยมัน การ
อืม
กองคาราวานการค้าจะต้องมา
พัก
พักอยู่ที่กะบะ แล้วก็เดินทางต่อลงใต้
เพราะอยู่ตรงกลางพอดีนะ
อยู่ตรงกลางครับ
อ่ะเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวอาจารย์อธิบาย
นี่ก็คือจุดจุดศูนย์กลางนะครับจุด
เดี๋ยวไปดูแผนที่นิดนึงอ่ะ ก็คือตรงนี้พอดีเลยอาจารย์ใช่ไหม
อ่าอ่าฮะ
ก็คือที่อาจารย์บอกเวลาทาง
มาจากชาม
ชามก็คือแถวนี้
อ่าลง
ทางนี้
ไล่มาที่มาที่นี่ปุ๊บแล้วก็
ก็มาพัก
มาพักที่นี่แล้วก็มาต่อที่เยเมน
แล้วก็ไปขายที่เยอรมัน
อ่านะครับนี่ก็คือ กะมักกะ ส่วนมะดีนะห์นั้นก็ก่อนอิสลามก็เป็นเมืองเล็กๆแต่หลังจากที่นบีได้โยกย้าย
ครับ
แล้วก็ไปตั้ง
อืม
บ้านตั้งเมืองไปสร้างเมืองนี่นี่มัสยิดนบี นั่นน่ะโดมเขียวๆนั่นนะครับ คือบ้านของนบี
อืมอันนี้คือเป็นบ้านที่นบีอยู่
ไม่ใช่ไม่ถึงตรงบริเวณนั้นน่ะเป็นบ้านของเป็นบ้านของนบี
บริเวณนี้ แล้วก็เป็นที่ฝังศพของท่านนบี
เป็นเป็นเป็นที่ฝังศพของท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของคอลิฟะห์อบูบากัร
ครับ
ของคอลิฟะห์อุสมานไอ้ของคอลิฟะห์อุมัร
อุมัร อ่า
สามคนตรงนั้นจะเห็นสามกุโบ
อ่า
กุโบนบีกุโบอบูบักรกุโบอุมัร
อืม
อยู่ติดติดกับมัสยิดนบวี
ท่านอาลี ที่
ท่านอาลีถูกฝังที่กูฟะห์
ที่กูฟาก็ที่แบกแดด
ท่านอุสมานถูกฝังที่
อ่าที่ที่อิรัก
ที่ท่านท่านอุสมานถูกฝังที่บักเกีย ท่านนบีท่านพระนางอิชาก็ถูกฝังที่บักเกียบักเกียก็คือข้างๆมะดีนะห์
เมื่อกี้ก็มา ข้างๆมาดีนะ
กูโบมาเกีย
อ๋อ
กูโบบักเกียข้างๆมะดีนะห์ข้างๆเราเนี่ย
อ๋อแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่ข้างกับ
ข้างๆไม่ได้ไม่ได้ฝัง
อืมมีแค่สองท่าน
พระนางอิชา มีแค่สองท่านพระนางอิชาเสียดายบาง จริงๆฉันขอที่จะฝังตรงนี้แต่ ท่านอุมัรมาขอแทนฉันก็
อืม
อนุญาตให้ฝัง
ครับ
นะครับอิสลามในในซาอุดีนะฮะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นซุนนี
อืม
แต่ก็มีชีอะห์แซมอยู่ประมาณเล็กน้อยอยู่ตามหัวเมืองต่างๆนะครับเมืองที่สำคัญก็คือเมืองมักกะฮ์มะดีนะห์ตออิฟ จะมีรูปตออิฟไหมครับ มัสยิดที่ตออิฟ ตออิฟเนี่ย
อันนี้ อันนี้น่าจะใช่ตออิฟนะอาจารย์
เป็น ตออิฟเนี่ยเป็นเมืองที่มีความสำคัญมากในอดีตหลังจากที่ท่านนบีนั้นเผยแพร่ที่มักกะฮ์ไม่ได้
ครับ
เดินทางไปที่ตออิฟ
อืม
เสร็จแล้วถูกคนตออิฟ
หลังจากปีที่ที่ท่านนบีเสียใจไหมอาจารย์
ประมาณปีที่สิบสอง สิบสามนะฮะ
อ่าปีที่นบีที่ที่ที่
นั่นนะ อามุลฮุส
อ่า
ปีแห่งความเศร้าโศกเสียใจปีที่
ครับ
ลุงนบีอบูตอลิบเสียชีวิต
ครับ
ลุงแล้วก็ปีที่พระนางคอดียะห์ได้เสียชีวิต
อืม
ไม่มีใครปกปักคุ้มครองท่านนบีท่านนบีก็ คิดว่าเมืองตออิฟนั้นคือสิ่งเมืองที่จะไปเผยแพร่อิสลามแล้วก็ให้กระจายกระจายแต่สุดท้ายกลับถูกขว้าง ด้วยก้อนหินท่านนบีนั้นบาดเจ็บแสนสาหัส
อืม ครับ
มีเลือดออกจนกระทั่งถอยร่นมา
อืม ครับ
ก็มาบอกมาถามถ่ายท่านนบี ขอให้นบีนั้นสั่งคำเดียวเดี๋ยว ฉันจะจัดการให้คือมาลาอิกะฮ์จะจัดการให้
อืม
นบีบอกว่าที่เขาทำกับฉันเนี่ยเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าฉันนั้นเป็นนบีถ้าเขารู้ว่าฉันเป็นนบีเขาคงไม่ทำกับฉันอย่างนี้
อืม ไม่กล้าครับ นั่นน่ะแล้วก็นบีก็ดุอาให้ด้วยนะ
แล้วก็นบีดูอาให้จนกระทั่งปัจจุบันนี้อุลามะตออิฟเต็มบ้านเต็มเมืองแต่ถ้าหากว่านบีบอกให้ลงบลอลงโทษที่เขาทำกับนบีแล้วก็แน่นอนเหลือเกิน
อืม
คงจะไม่แตกต่างอะไรเมืองบารุนมายิดสมัยนบีลุตเพราะฉะนั้นเพราะความเมตตาการอภัยของท่านนบีนั้นได้
ครับ
ประจักษ์ชัดให้เราเห็นเลยว่า วิธีทุกอย่างวิธีการทุกอย่างนั้นถ้าหากมีการอภัยนั้นทุกอย่างจะ เคี่ยขาแค่ขายไปทุกอย่าง
ครับอืม
นะครับ อีกเมืองหนึ่งก็เมืองนัจรอนตะบูกดัมมัมนะครับ เมืองสำคัญสำคัญสำคัญนะครับ
นี่อยู่ทาง ตะบูก็อยู่ทางเหนือนะ
นะครับนี่คือส่วนภาษาราชการก็คือภาษาอาหรับ ภาษาราชการก็คือภาษาอาหรับนะครับ
อืม
แล้วก็อา
อีกอันหนึ่งอาจารย์มัสยิด มัสยิด
อาจารย์ลองพาไปดูซิว่าให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้เห็นในประเทศซาอุดีเนี่ยเขามีเมืองอะไรบ้าง
อาจารย์
อันนี้มัสยิดที่สำคัญอีกมัสยิดก็คือมัสยิดกิบละไต
อืม ทำไมชื่อกิบลาไต
มัสยิด ก่อนหน้านี้นั้นมุสลิมนั้นหันหน้าไปทางไบตุลมักดิส
ครับ
พอหลังจากนั้น อัลลอฮ์ใช้ให้นบีนั้นบอกมุสลิมหันหน้าไปทาง ฮารอม
อืม
จึงให้ฉายานามว่า มัสยิดกิบละไต
แล้วก็นบีละหมาดที่นี่ใช่ไหมฮะอาจารย์
นะฮะระบาดที่นี่นะครับ
อืม
แล้วก็กุบะ มีไหมครับมัสยิดกุบะ
เอ่อ กูบาเนี่ยไม่ ไม่มีอาจารย์ มีมัสยิดนามีรอเนี่ยผม
นะมีรอก็นี่ก็คือ
ไหนไหน อยู่ไหน
คนไปทำฮัจญ์นะครับก็จะต้อง
อ่า นี่ นี่ นี่อาจารย์
ไปทำนักที่ไปไปที่ไปวุกุฟทุวุกุฟที่ทุ่งอาราฟาเสร็จแล้วไปพำนักที่มีนานะครับมีนาแล้วก็
ทุ่งอาราฟะห์ อืม
ไป ไปพักแรมที่มีนาแล้วก็ไปขว้างเสาหินที่ มีนานะครับนะครับก็คืออาจารย์เลื่อนรูปหน่อยครับ อันนี้ดูครับเดินเดินไปทำไปเดินไปขว้างเสาหินนะครับ
นี่อาจารย์ นี่
นี่นี่นี่มีนาใช่ไหมครับมีนาครับนี่ก็คือสถานพักที่ที่พวกเรานั้นไปทำฮัจญ์จะต้องไปพักแรมอยู่ที่นั่นนะครับ
มีนาอาจารย์ ก็เป็นโครงการนะครับของซาอุดีที่ก่อสร้างขึ้นมา
ปัจจุบันนี้แหละ
ใช่ครับอาจารย์ ก็เป็นเต็นท์นะ เต็นท์ก็กันไฟด้วยนะอืม
เต้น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 ครับเต้นประเทศแบ่งเป็นโซนเป็นประเทศนะครับ
อืม
แล้วก็ อันนี้ก็คือ บรรยากาศ ของเดือนรอมฎอนนะครับ บรรยากาศของเดือนรอมฎอนอันนี้มัสยิด
นี่เป็น เป็นป้อม ป้อมปราการ
ป้อมปราการเหรอครับอ๋อ
อ่า ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็จะมี มีป้อมนะครับ ในป้อมของเมืองเนี่ย ก่อนจะเข้าเมืองเนี่ย
อ่า
ก็จะมีทหารคอยดูแลรักษานะครับ นี่เป็น เป็นที่โบราณที่หนึ่งอะนะ ที่ ที่เป็นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับอาจารย์
อืมแล้วก็
อืมนี่ก็
อันนี้ เมืองเก่าแก่
เมืองเก่าแก่อาจารย์
ภูเขาเจาะสร้างเป็นบ้านพักอาศัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาจารย์
เออ
แต่มีอันนึงเป็นเสาหินให้อาจารย์ดูเนี่ย เดี๋ยวนี้
อ๋อนี่เสาหิน
ที่เขาไปขว้างเสาหินกันนะ
นี่ขว้างเสาหินนะครับนี่ครับเสาหินตอนนี้เป็นรูปแบนๆ
ทำใหม่อาจารย์
ทำใหม่นั่นผู้คนนะครับเนี่ย
อืม อืม
คนนะครับไปขว้างเสาหิน
แล้วก็
แล้วก็ขอดุอาที่นั่นนะครับ
นี่อาจารย์ทาง ทาง ทางจะไปขว้างเสาหิน
อ่านี่นี่ทางเดินทางมาจากมีนาจะไปขว้างเสาหินนะครับ
อืม มีหลายชั้นมากเดี๋ยวนี้นะ
ต้องผ่านอุโมงค์เขาจะแยกเป็นซอยเลยกันเพราะออกคนจำนวนเป็นล้านนะครับ
อืม ในแล้วก็ฮัจญ์ในปีที่ผ่านมาก็มี
คนจำนวนเป็นล้าน มีครับมีครับ
มีคนเสียชีวิตจำนวนหนึ่งอะนะครับ
ครับก็มีทั้งคนหวังดีแล้วก็ก็ว่าไปนะครับ
อืม อ่า นี่ก็บรรยากาศทั่วไปอาจารย์
อันนี้คือบรรยากาศ บรรยากาศ
ตลาด
ตลาด
อืม
ตลาดขายสินค้าขายของโบราณนะครับอาจจะเป็นกา อาจจะเป็นมีดอาจจะเป็นหอก ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมนะครับไม่เกี่ยวกับศาสนานะครับ
อ่ะอาจารย์ซาอุดีนี่ยาวนะอ่ะไปดูวิดีโอนิดนึงนะ
อ่าไปดูวิดีโอครับ เปิดให้พี่น้องได้ดูครับนี่คือการตะบัรวะคือบริจาคจาก
เดี๋ยว
จากจากมักกะฮ์ไอ้จากไอ้ อะไรเจ้าหน้าที่ของ คอดิมุนฮอรอมัยนะครับ บริจาคน้ำ
เขาก็เขาก็จะมาเตรียมเลยนะอาจารย์นะ
อ่าเขาจะ
ชุดเป็นชุดๆไปอ่ะนะ อืม
อ่านะครับแจกให้กับ เรียกว่าเดือนบวชนะครับเดือน
นี่คนต่างชาตินะอาจารย์
คนต่างชาติมาทำงาน
อืม
คนพม่าคนบังกลาเทศ
โอ้โห
คนอินเดียเนี่ยนะ
อืม
แล้วเนี่ยนะแล้วคนแอฟริกา นี่คือเสื้อผ้าการแต่งกายของคนมะดีนะห์ของคนมักกะนะครับใส่โต๊ะซะส่วนมากนะครับแล้วก็มีสระบัด แล้วก็มีเสวียนอันนี้น้ำกระป๋องถังใส่น้ำดำๆนะครับ มีคนที่อยู่มะดีนะห์ก็ได้โอกาสได้กินด้วยคนที่อยู่มักกะก็ทอดน้ำนั้นบ่อน้ำนั้นอยู่ที่มักกะ
ครับเขามีมีการขนมานะอาจารย์เออ
อยู่ที่มัก อ่า ตลอดเวลาเนี่ยนะ
โอ้นี่ไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะอาจารย์
นี่จัดให้เลยนะครับว่า
โอ
จัดให้พ้ร้อมเตรียมพร้อมใกล้เวลาละศีลอดก็จะมีคนจัดมีมีเพราะว่าที่ที่นี่นะครับมีต่างชาติจากนานาประเทศทั่วไปหมดเลยครับ ทั้งโซนเอเชียโซนแอฟริกา แล้วก็ เอเชียกลางเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตลอดเวลาครับ กุลุชัยมวยอ่ะอ่าเนี่ยนะผู้ภาษาอาหรับไม่ได้เรียนกุลุชัยเพราะความชิน ที่ได้ฟังทุกวันก็
เออ
เห็นนะกุลุชัยมวยอ่ะเห็นนะนี่หน้าตาเนี่ยคงจะเป็นคนพวกปากีพวกอินเดียนะ อันนี้ก็
บังกลาเทศ
นะครับบังกลาเทศนะครับ แต่ นั่งกินที่เดียวกันถาดเดียวกันแบ่งกันกิน เวลาหิวโมโหครับแต่เวลาอิ่มแล้วก็
ดีกัน
ดีกัน
อืม
ตอนยังหิวเนี่ยเฮ้ยของกูนะนะแต่ว่าจริงๆแล้วนะเวลาอิ่มไปข้าวไปลงสักช้อนสองช้อนสามช้อน
อืม
หันหน้าเข้าหากันนะครับ
อ่ะ นะวันนี้ก็
นี่แหละครับพี่น้องครับ
ต้อง
บรรยากาศในรอมฎอนที่ซาอุดีอาระเบียนะครับเป็นบรรยากาศที่สวยหรู
อาหารจะทันไหมอาจารย์ เร็วๆนะ
คนทุกคนก็หวังอยากอยากใฝ่ฝันที่จะไป
อืม
ถือศีลอดที่นั่น
ครับ
ไปทำอุมเราะห์ไปทำฮัจญ์
อืม
ขอดุอาครับขอดุอาครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ทรงเมตตาอัลลอฮ์จะให้เรานั้นได้ไปทุกทุกคนนะครับ ให้เรานั้นได้ไปกันทุกคน เพราะว่าผลบุญที่นั่น มหาศาล
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิต
อืม
จากคนที่เคยกลายเป็นคนเกะกะเละเทะ
กลายเป็นคนดีขึ้นมา
จะเป็นคนดีขึ้นมาทันที
ครับ
เมื่อได้ไปที่นั่น
อืม
ฉะนั้นขอดุอาครับขอให้อัลลอฮ์ทรงเมตตาเราและขอให้เรานั้นได้มีโอกาส
อืม
ได้เดินทางไปที่แผ่นดินที่ท่านนบีเกิด
ครับ
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ ครับ วันนี้รายการตะเวนรอมฎอนนะครับ ก็อยู่ในตอนของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ พูดถึงประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ย ครึ่งชั่วโมงเราพูดไม่หมดหรอกอาจารย์ เพราะว่ามีประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะที่เกี่ยว
เยอะแยะไปหมดอะครับ
เกี่ยวข้องกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยนะครับ พี่น้องครับ วันนี้รายการตะเวนรอมฎอนก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมรายการของเรานะครับ วันนี้จากลาไปก่อนนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
บิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان.